สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาวิเคราะห์กราฟดัชนีนะคะ เอาไว้เทรดช่วงประมาณ London Session นะคะ เดี๋ยวเรามาดู DE สี่สิบ กันก่อนนะคะ Time Frame Day เมื่อวานปิดเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะ ตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าราคาก็มีการไหลเทขายลงมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราลดลงไปใน Time Frame เอช สี่ ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่มีแท่งเทียนกลับตัวเลยนะคะ ราคาก็ไหลอย่างเดียว ทีนี้จะเทรดยังไงวันนี้ถ้าราคาทรงไหลแบบนี้ ตลาดเปิดมาแล้วเกิดสัญญาณ reject ที่บริเวณแนวต้านเดี๋ยวเราจะหาจุดเด้ง sell นะคะแอดมีมุมมองประมาณนี้นะ Time Frame เอช หนึ่ง ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง สิบเอ็ด นาทีเนาะที่แอดวิเคราะห์กราฟอยู่ อดีตเนี่ยเคยเป็นแนวรับนะคะ ตรงนี้นะบริเวณชิดเนื้อไส้ตรงนี้ แล้วปัจจุบันก็เขากลายเป็นแนวต้านไปแล้ว ทีนี้ถ้าราคาเบรกแท่งเทียนสีแดงบริเวณตรงนี้นะ เอาแผนแรกก่อนนะคะ แผนนี้ก่อนนะ ถ้าเบรกเป็นแท่งเทียนสีแดงที่บ่งบอกว่ามีแรงขายเยอะๆเลย ตรงนี้นะคะใน Time Frame Day เนี่ยเราสามารถให้ราคาดีดกลับขึ้นไป pull back ทดสอบบริเวณตรงนี้ได้ แล้วก็หาจังหวะเด้ง sell ลงมาเมื่อเกิดเงื่อนไขนะคะ ครบ checklist ก็ค่อย sell ลงมาตรงนี้ ส่วนด่านที่สองนะคะแอดมองว่าราคาเนี่ยมีโอกาสที่จะสมมุติถ้ามีแบบว่าข่าวส่งราคาขึ้นไปแอดมองว่าเขามีโอกาสเด้งขึ้นไปได้ถึงบริเวณตรงนี้เลยนะคะ ชิดเนื้อชิดไส้บริเวณตรงนี้ เดี๋ยวรอเขาขึ้นมาก่อนนะ แล้วรอดูว่าจะเกิดสัญญาณอะไร แต่กรณีที่เขาวิ่งขึ้นมาขนาดนี้ gap กรอบการวิ่งของเขาก็สามารถที่จะพิจารณา buy ได้เช่นกัน แต่ว่าเราต้องไปดูในภาพของ Time Frame Day ถ้าเกิดเราจะ buy ก็ให้เขาลงมาแตะ demand ก่อนดีกว่านะคะ บริเวณตรงนี้ที่ส่งราคาขึ้นไปชิดเนื้อชิดไส้ตรงนี้นะ ให้ลงมาแล้วเกิดสัญญาณแท่งเทียนใน Time Frame เอช หนึ่ง ก่อน ที่บ่งบอกว่าราคารับอยู่แล้วก็หาจังหวะ buy ขึ้นไปเพื่อตบ sell ลงมาอีกทีนึง แต่ถ้าเกิดว่ากราฟเฉลยว่าให้เด้ง sell เท่านั้นปิดแดงตลอดทางแอดมองว่าเด้ง sell จะปลอดภัยกว่านะคะ ลองดูนะให้ดูว่าสัญญาณบริเวณแถวๆตรงนี้ มันก็จะมี supply ตรงนี้รองรับอยู่เช่นกันนะคะ ทีนี้แนวต้านกับ supply บริเวณแถวๆนี้แหละ ลองดูว่าราคาจะเล่นโซนไหนก่อน ถ้าเขาวิ่งขึ้นมาเราเอาด่านนี้ก่อนนะ เดี๋ยวตอนเย็นมาเจอกันไลฟ์สดอีกทีนะคะ ใน YouTube ประมาณสักหกโมงเย็นถึงสองทุ่มนะแอดก็จะมาให้มุมมองการเทรดอีกนะคะ มาวิเคราะห์กราฟให้เนาะ เพื่อที่เราจะได้ไปประยุกต์ใช้เทรดในช่วงตลาดนิวยอร์กนะคะอ่ะราคาถ้าเกิดว่าวิ่งขึ้นมาแถวๆตรงนี้แหละเนี่ย supply zone ตรงเนี้ยบ่งบอกว่าราคาถ้าไม่ผ่านเกิดสัญญาณ sell ก็พิจารณาเด้ง sell ได้นะคะ ลองดูว่าราคาจะเล่นตรงไหน แต่ถ้าเกิดว่าตรงนี้ปิดแท่งเทียนแบบสีแดงเลยก็สามารถที่จะเทรดช่วงจังหวะตลาดเปิดได้เลย มาเก็บบริเวณจุดรองรับราคาหรือ demand zone ของ Time Frame Day ประมาณตรงนี้นะ Time Frame Day เนี่ยราคาวิ่งลงมาเลย แล้วยังไม่เกิดสัญญาณอะไรที่บ่งบอกว่าเด้ง sell ย่อ buy ได้ก็ยังไม่ต้อง buy นะ ให้เขามีสัญญาณกลับตัวก่อนนะคะ ให้เกิด price action หรือเกิดรูปแบบยกสวิงก่อนนะคะ อย่างเช่นราคาก็จะมีการวิ่งลงมาเนาะ ถ้าเราเด้ง sell ป้องลงมาตรงนี้ สองโซนนี้ดูก่อนนะว่าเขาจะเล่นตรงไหนนะ ทีนี้ราคาก็ลงมา พอลงมาปุ๊บเกิดสัญญาณ reject ก็ค่อยพิจารณาว่า อ๋อ ตรงนี้เป็นโซนรองรับใน time frame day ที่เป็น demand นะ เดี๋ยวหาจังหวะ buy ขึ้นไป พอ buy ขึ้นไปเสร็จปุ๊บก็ระวังเช็คก่อนนะคะว่า กรอบโซนที่ buy ขึ้นไปอ่ะมันคุ้มค่าต่อการเก็บ อาร์ อาร์ ไหมถ้ามันไม่คุ้มก็ปล่อยไปก่อนให้เขาเกิดสัญญาณ break high ชนะ swing high ก่อนหน้า แล้วย่อมาแล้วค่อยหาจังหวะ buy รอบสองก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารอบแรกเราดูสัญญาณพฤติกรรมดูแล้วว่าเก็บเด้งแล้วราคาเด้งน้อยก็อาจจะเก็บกำไรไปก่อนนะ เช็คสัญญาณดีๆนะคะว่ามันมี volume เข้าหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นแผน ดี อี มองว่าจังหวะตลาดเปิดน่าจะได้เด้ง sell แล้วก็ดูแท่งเทียนอีกทีนะ เด้ง sell นั่นหมายความว่าคือเปิดปุ๊บไม่ใช่กด sell เลยนะคะ ก็เช็คพฤติกรรมเช็คสัญญาณก่อนนะคะ มันจะมีวิธีการเช็คอยู่ว่าทำยังไง จังหวะเด้ง sell ถ้าเกิดการ reject เสียเทรนก็พิจารณาเด้ง sell ลงมาประมาณนี้นะคะ ส่วน ยู เอส สามสิบ มาดูกัน ยู เอส สามสิบ นะก็มองว่า อ่าราคาก็ทิ้งตัวเช่นกันเนาะทิ้งตัวแบบแรงมากๆ เมื่อวานนั้นก็มีการกด sell นะคะ มีการกดอ๋อแอดกด sell US ร้อยแต่ว่า US สามสิบ ตามที่แอดวิเคราะห์นะว่ามันจะเบรกตลาดเปิดขึ้นไป แล้วสุดท้ายก็ทุบกลับลงมาและแล้วเขาก็เป็นเช่นนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าแอดเห็นว่าเขาจ่อแนวไว้รอแล้วแหละ แอดก็เลยมองว่าไอ้พฤติกรรมตรงนี้แอดเคยเห็นบ่อยไง เนี่ย ถ้าใครเล่น US สามสิบ เมื่อวานก็คงได้จับจังหวะ buy แผนนี้เนาะ ราคาตลาดเปิดสองทุ่มครึ่งนะคะ เกิดสัญญาณ reject แต่ว่ามันก็ต้องงัดตั้งแต่ช่วงปิดแท่งสองทุ่มพอดีก็ดูจังหวะเอาเช็ครับเช็คต้านดีๆนะคะ แผน สอง แผนนี้ไม่ได้เข้านะคะ เพียงแต่ว่าหน้าเทรดมันสวยเอาไว้มาหาชี้มุมมองเขาเรียกว่าให้มุมมองจุดเข้าในช่วงไลฟ์สดดีกว่าเนาะประมาณสักนี่แหละ ทุ่หกโมงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวแอดมาบอกว่าเข้ายังไง แต่ทีนี้เรามาดูแผนกันก่อนดีกว่า อันนี้เดี๋ยวไว้มาแชร์จุดเข้าเทรดนะในช่วงเย็นแต่ว่าแผนเทรดของ US สามสิบ ดูซิว่าถ้าใครจะเทรดตลาดลอนดอนว่าจะเทรดยังไงนะคะ ปกติแล้ว US สามสิบ กับ US ร้อยแอดก็จะเทรดในตลาดนิวยอร์กนะคะ ราคาเนี่ยก็ เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนสีแดง ซึ่งราคาของ US สามสิบ นะคะเขาเขาก็มาถึงจุดรองรับราคาที่เป็น demand ของ Time Frame Day และแล้วถ้าเกิดว่าเราจะพิจารณา buy ตรงนี้ถามว่าได้ไหมได้เช่นกัน แต่ว่าต้องรอดูสัญญาณก่อนว่าถ้ามันไม่มีแท่งเทียนที่สะสมราคาหรือสร้างกรอบราคาที่บ่งบอกว่าราคาจะดีดกลับขึ้นไปยังไม่ทำอะไรนะคะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเกิดลักษณะแบบนี้ดีดขึ้นไปเด้ง sell น่าจะดูปลอดภัยกว่านะคะ เพราะว่าเขาแอดอิงจากแท่งเทียนที่มันเทไหลลงมามันเสียโครงสร้าง ถึงแม้ว่ามันจะมาจ่อแนวรับบางทีจ่อแล้วบางทีไม่ได้แปลว่าดีดเลย มันจะดีดก็ต่อเมื่อมันมี price action หรือมีแท่งเทียนกลับตัวที่ส่งสัญญาณว่าบริเวณตรงนี้ดีดได้ แต่ถ้าใครรอได้ทีละแผนว่าโอเค รอหาจุด buy ขึ้นไปแสดงว่าคุณต้องรอให้เกิดสัญญาณ price action ก่อนนะ ถึงจะ buy ขึ้นไปได้ ถึงแม้ว่ามันจะเป็นจุดรองรับราคาใน time frame day ก็แล้วแต่แต่ว่ามันยังไม่มีสัญญาณว่ามันจะขึ้นนะคะแอดมองว่าจังหวะตลาดเปิดเช่นกัน แต่ว่าถ้าไปเทรดตลาดเปิดในช่วงตลาด อเมริกาก็จะสนุกมากๆ จังหวะนี้นะคะแอดมองว่าถ้าขึ้นไปเดี๋ยวดูก่อนซิตรงนี้สามารถที่จะพิจารณาเด้ง sell นะ ตรงนี้ตีกรอบราคาทุกคนลองไปประยุกต์ใช้ในโบรกของที่ตัวเองเทรดนะคะ สี่ สี่ศูนย์เก้าสามเจ็ดจุดสอง ถึง สี่ศูนย์เก้าสามสามจุดเจ็ด โดยประมาณถ้าเด้งขึ้นมาแล้วเกิดสัญญาณบ่งบอกว่าเกิดสัญญาณไม่ผ่านติดแนวก็พิจารณาเด้ง sell ลงมาเดี๋ยวมันก็กลับมาหาแนวรับที่เดิม แต่ถ้าเกิดว่ากรณีที่ราคาเนี่ยมีการเกิดสัญญาณว่าเอาเล่นแนวนี้ก่อนดีกว่า แล้วเกิดแท่งซื้อที่บ่งบอกว่าดีดรุนแรงนะคะ ดีดส่งสัญญาณว่าไม่ผ่านอาการติดแนวนั่นเองนะคะ ก็พิจารณา buy ขึ้นไปได้เช่นกัน แต่ว่าตอนนี้แอดยังไม่เห็นสัญญาณ buy นะช่วงเวลานี้นะ ต้องรอให้มันสะสมสร้างกรอบราคาสักหลายๆชั่วโมงก่อนนะคะอืมแอดมองว่าช่วงตลาดอเมริกาให้มันสะสมกรอบก่อน เราจะได้รู้ว่าเราควรที่จะกระชาก buy จังหวะตลาดเปิดขึ้นไปไหม แต่ถ้าเล่นนะจังหวะนี้แอดมองว่าหาแนวต้านส่วนจุดรองรับราคายังไม่มีอะไรนะ บางทีมันติดแนวรองรับราคาจริงๆ มันอาจจะแบบทิ้งตัวอีกเฮือกนึงก็ได้โป้งเป็นแท่งเทียนสีแดง ก็จังหวะนั้นก็เด้ง sell ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เกิดสัญญาณกับตัวในภาพที่เราจะเทรดภาพ buy นึกออกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราไป buy จังหวะทิ้งตัวแท่งเทียนสีแดงเลยบางทีมันอาจจะเด้งน้อย จะ buy ก็ต่อเมื่อถ้าราคาเล่นอยู่ที่เดิม แล้วเกิดสัญญาณ reject เรื่อยๆ บ่งบอกว่าติดแนวนั่นเองค่อย buy แต่ถ้าเกิดทิ้งตัวในบริเวณแนวรับก็จริง แต่ว่าทิ้งแรงขายเยอะกว่าแล้วสร้างแนวต้านเอาไว้เนี่ยแอดมองว่าก็ยังเด้ง sell ได้จนกว่าจะราคาจะหลุดทิ้งไปเลยหรือจะสร้างกรอบใหม่นะคะ ยู เอส สามสิบ แอดสรุปได้ว่าก็คือหน้าตาเห็นแบบนี้เด้ง sell ก่อนนะคะ เด้ง sell ก่อนนะ ดูสัญญาณดีๆ จนกว่าจะเกิดสัญญาณกลับตัวค่อย buy ขึ้นไป เพราะว่ามันมาถึงแนวรับใน time frame day แล้วแหละ สรุปแผนได้เลยถ้าเอา sell ที่ปลอดภัยก็คือหาแนวต้านที่มันพักตัวแล้วก็ทิ้ง break pullback ลงมา แล้วก็ให้ราคากลับขึ้นไป retest ค่อยเด้ง sell ลงมาเนาะ ทีนี้การวาง เอส แอล ที พี ของแต่ละคนก็น่าจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าการ confirm จุดเข้าแต่ละที่บางคน confirm ด้วยสัญญาณอย่างอื่นก็ลองดูนะคะ แอดก็เทรดในภาพเล็กเนาะอย่างที่หลายๆคนทราบกันอยู่แล้วว่าแอดเทรดใน time frame ไหนแล้วก็ confirm จุดเข้ายังไงนะคะ ลองดูว่าวิธีการรีด อาร์ อาร์ รีด stop loss เราก็ลองประยุกต์ใช้ดูนะคะ แผน ยู เอส สามสิบ แอดสรุปได้ว่าก็รอเด้ง sell ส่วนแนวรับยังไม่มีสัญญาณ จะ buy ขึ้นไปกระชากขึ้นไปก็ต่อเมื่อเกิดสัญญาณแท่งซื้อที่บ่งบอกว่าปิดเขียวแล้วนะ หรือมีแรงกลืนกินที่บ่งบอกว่า ยกสวิงอยู่ในตัวมันเองตรงนี้แหละปึ๊บชนะ high ตัวมันเองถึงจะพิจารณา buy ขึ้นไป แบบนี้จะปลอดภัยกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้มันช่วงตลาดนิวลอนดอนยังไม่มีสัญญาณอะไรเลยปล่อยก่อน เด้ง sell น่าจะโอเคกว่านะ ถึงแม้ว่าแท่งเทียนจะเป็นแท่งเทียนเล็กๆก็ตาม แต่ว่าถ้าเมื่อเขาดีดไปหาแนวต้านแล้วเกิดสัญญาณที่บ่งบอกว่าไม่ผ่านอาการติดแนวอ่ะ ส่งสัญญาณต่อสู้กันแล้วบอกว่าเจอแนวต่อต้านแล้วไม่ผ่านก็สามารถพิจารณาเด้ง sell ได้เช่นกันนะคะ แผน ยู เอส สามสิบ ประมาณนี้ ส่วนแชร์จุดเข้าเดี๋ยวแอดเอาไว้มาแชร์ตอน หกโมงเย็นเจอกันอีกทีนะคะ ในไลฟ์สด YouTube ต่อมา ยู เอส หนึ่งร้อย ดูซิ ยู เอส หนึ่งร้อย เมื่อวานแอดเข้ามาก็สนุกมากๆเลยเป็นแผนที่หน้าตา ครบ หก checklist ของแอดเลยนะคะ ก็เข้าเงื่อนไขแอดกด sell ลงมาเดี๋ยวไว้มาแชร์กัน ทีนี้มาดูกันก่อนว่าแผนที่เราจะเทรดเทรดยังไงดี ยู เอส ร้อย ถ้าเห็นภาพตอนนี้ถ้าใครจะเทรดในช่วงตลาด ลอนดอนนะคะ เดี๋ยวนี้ time frame week ดูก่อน อืม ราคา ถ้าเกิดมันวิ่งมาถึงบริเวณตรงนี้เนี่ย ไอ้ตรงแท่ง pin bar ที่มันเบรกขึ้นไป ตรงนี้สามารถพิจารณาเก็บเด้งจังหวะสั้นๆได้นะคะ มันก็จะมีการส่งสัญญาณที่ปุ๊บเก็บเด้งได้ แต่ถ้าเกิดว่าติดแนวเรื่อยๆ สร้างกรอบราคาให้เราบ่งบอกว่า buy ขึ้นไป break out and retest ก็เล่นได้เช่นกัน เดี๋ยวรอเขากลับลงมาก่อน แท่งเทียน time frame day ของ ยู เอส หนึ่งร้อย เมื่อวานก็ปิดเป็นแท่งเทียนแบบกลืนกินแท่งก่อนหน้าได้เลยโหบ่งบอกว่าแรงขายนี่แบบแรงจัดๆ แต่ว่าก็มาถึงจุดรองรับราคา ทีนี้ถ้าเกิดว่าอ้างอิงจากโบกนี้เขายังไม่ถึงนะ นั่นหมายความว่าแผนวันนี้นะคะ แค่ตลาดลอนดอนก่อนนะ ตลาดอเมริกาอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต้องดูตารางข่าวด้วยนะคะ ว่ามีข่าวสนับสนุนผลักดันราคาไหม ถ้าเกิดว่ามีข่าวก็จะช่วยผลักดันราคาให้ไปตามทิศทางที่เราจะเทรดได้ดีขึ้นนะคะอ่ะทีนี้อันมองว่า ยู เอส ร้อย ก็เด้ง sell เช่นกัน เพราะว่ามันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยค่ะทุกคน เพราะว่ากรอบการที่กรอบแก็บเนี่ยตรงเนี้ยกรอบวิ่งเล่นของเขาเนี่ยมันไกลเลยนะ แสดงว่าจุดที่เราจะเก็บจังหวะเด้ง sell ก็คุ้มค่าต่อการเก็บ อาร์ อาร์ หนึ่งต่อสอง สรุป ยู เอส หนึ่งร้อย ง่ายๆเลยนะคะ แผนจบเร็วมากก็คือเด้ง sell นะคะ เดี๋ยวรอดูก่อน ถ้าเกิดว่าเด้ง sell กรณีที่ราคาเบรกขึ้นไปอย่างรุนแรง แล้วไม่มีสัญญาณกลับตัวเลยสามารถกลืนกินแท่งก่อนหน้าได้ คือแบบแรงซื้อมาจากไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคน อันนี้แรง sell เอาไว้ก่อนก็ไปดูด่านถัดไป เพราะว่ามันก็จะมีด่านอื่นที่เป็นแนวต้านเช่นกันนะคะ ด่านนี้เดี๋ยวดูก่อน นี่มันจะมีด่านนี้ด้วยนะ จุดที่เคยส่งราคาไปทำ high แถวๆนี้แหละ ถ้าไม่ผ่านเกิดสัญญาณ reject ติดแนวนะคะ ส่งสัญญาณบ่งบอกว่ามีแท่งเทียนกลับตัวในแท่งถัดไป ถ้าเกิดชั่วโมงนั้นที่คุณเทรดคุณกำลังจะมอง sell แต่ว่ามันยังไม่มีสัญญาณกลับตัวไม่มีแท่งกลับตัวก็รอชั่วโมงถัดไปก่อน แต่ถ้าเกิดเขาบอกว่ายก แล้วก็ย่อเพื่อขึ้นต่อก็ลองดูว่าเราจะเปลี่ยนมุมมองตอนแรกมอง sell แต่ว่าพฤติกรรมมันแปลกๆนะมันเหมือนอยากยกสามารถ buy ขึ้นไปได้ไหมได้เช่นกันเพราะว่าราคาเขาก็เริ่มที่จะวิ่งมาถึงแนวรับ แต่ว่ายังได้อีกเครื่องนึงนะแอดมองว่ายังหาจังหวะเด้ง sell ได้อยู่ก็คือสรุปแผน ยู เอส หนึ่งร้อย นะคะก็คือเด้ง sell แต่หาแนวดีๆนะ Supply Zone ดูดีๆ ถ้าเกิดว่า Time Frame เอช สี่ มันดูแข็งแรงกว่าดูแนวมันสวยกว่าก็เลือกที่ Time Frame เอช สี่ แล้วก็รอการตีกรอบโซนนะคะ ก็ชิดเนื้อชิดไส้แล้วก็ตีกรอบให้เขาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าราคาเล่นตรงกรอบไหนก่อน ถ้ามันมา reject ตรงกรอบไส้เทียนก่อนก็พิจารณาเด้ง sell ดูนะคะ ลองดูว่าตรงไหนที่มองว่าราคาจุดนั้นจะรับราคาไม่อยู่นั่นเอง รับราคาไม่อยู่ก็คือราคาดีขึ้นไปป้องติดแนวด่านนี้เอาก่อนเว้ย แต่ว่าถ้าราคาอยู่ดีๆวิ่งขึ้นไปด่านนี้แต่ว่าย่อแล้วไม่มีสัญญาณกลับตัวเอาง่ายๆไม่ครบ checklist นั่นแหละ ขึ้นไปด่านสองอ่ะพิจารณาดูซิว่ายัง sell ได้ไหม ถ้า sell ได้ก็สามารถเด้ง sell ลงมาได้นะคะ ตรงนี้บริเวณตรงนี้นะ อืม แผนวันนี้ก็คือ ราคาทิ้งตัวแรงจนต้องหาแผนว่าเด้ง sell อะทุกคน <laughs> มันยังไม่เกิดกรอบสะสมแบบว่า เอ้ย buy ขึ้นไปได้อะไรประมาณนี้ มองเห็นแค่ว่ามันติด จ่อแนว แต่ถ้าหลุดเลยล่ะ ถ้ามันไม่ถึงล่ะ ถ้ามันหมดแรงมันต้องทิ้งตัวในช่วงบ่ายสองเนาะ แบบตอนนี้มันเที่ยงอยู่ค่ะ เพราะว่ากว่าจะเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองแท่งเทียนมันก็จะเปลี่ยนไปอีกทั้งสองแท่ง เพราะว่าบางทีมองว่าเป็นขาลงหนึ่งแท่งมันก็มีความสามารถที่จะสามารถแบบดีดขึ้นไปเขียวๆได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าบ่ายสองทิ้งตัวแรงตรงนี้เลยนะ ทิ้งโชะเลย แสดงว่ามันขึ้นไม่ไหวแล้ว เฮือกนี้ก็คือ sell ได้เลย ป้องลงมาก็ลองดูนะคะว่าการเก็บ เอส แอล ที พี ของแต่ละคน อยู่ตรงโซนไหน เพราะว่าแต่ละคนมองอาจจะไม่เหมือนกัน การวาง เอส แอล ที พี ของแต่ละคนน่าจะไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ แผนประมาณนี้เลย แอดมองว่าณตอนนี้กราฟเฉลยแบบนี้ช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือยังมองเด้ง sell ส่วนถ้าใครจะเทรดบ่ายสองสามสี่โมงกรอบมันเปลี่ยนไปก็ลองดูนะ ใช้ checklist ของเราลองสังเกตพฤติกรรมดูว่าอ่ะราคามันไม่ลงเว้ยมันติดแนวแล้วมันจะเบรกเส้นกดใน time frame เอช หนึ่ง อ่ะเริ่มยกฐานเรื่อยๆก็พิจารณา buy ได้เช่นกันเพียงแต่ว่าเช็คตรงกรอบการวิ่งก่อนว่าคุ้มค่าต่อการเก็บ อาร์ อาร์ หรือเปล่านะคะแผนก็ประมาณนี้นะคะ ลองดูว่าแท่งเทียนเฉลยคืออะไร แอดก็จะเทรดในช่วงเวลา timing ที่มันมีโมเมนตัมชัดเจนมากๆ เพราะว่ามัน เก็บอ่า ที พี ไว แล้วก็ เอส แอล ที พี ตรงนั้นแหละรู้เรื่องเลยแป๊บเดียว แล้วก็แบ่งแผนแบ่งการ Money Management ให้ดีนะคะทุกคน แล้วก็เทรดดัชนีย้ำเลยนะคะว่าอ่าแล้วแต่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์แล้วกัน ต้องสำหรับตัวส่วนตัวแอดจะแนะนำว่าให้ตั้ง stop loss ดีกว่า เพราะว่า บางทีมันดีดกลับแล้วถ้าเราไม่ตั้งปรากฏว่าได้ตังค์แต่บางทีอีก <laughs> ทีบางทีที่ทีใหญ่ๆเลยนะ เวลามันลงมันก็โหดเหมือนกันก็คือมันจัดหนักมันไม่สนใจเราเลยค่ะ ก็คือเดี๋ยวลากจนพอร์ตแตกนะแอดเอาอดีตที่เคยเหยียบกับระเบิดมาบอกแล้วกันว่าแอดเคยแบบเอ้ยคิดว่าราคาจะกลับอะไรประมาณนี้แล้วสุดท้ายไม่ตั้ง เอส แอล ขยับขยับไปเรื่อยๆแล้วก็ราคาก็ไหลลงอย่างเงี้ยบทมันจะไหลมันก็ทิ้งดิ่งเลยนะคะ ก็แนะนำว่า ถึงจุดที่เข้าแล้วก็ตั้ง ที พี เอส แอล ให้เรียบร้อยดีกว่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าถ้าเรายังเหลือทุนเหลือเงินในพอร์ตเรายังสามารถที่จะไปแก้ไม้เพิ่มได้นะคะ ในแผนถัดๆไปแผนเทรดก็ประมาณนี้นะ ตรงนี้ก็รอดูสัญญาณก่อน ถ้ามันไม่เกิดสัญญาณภาพที่มันไม่ชัดเจน คือมันไม่วิ่งมาหาแนวที่เราตีเอาไว้ก็ไม่ต้องเทรดนะคะ ก็รอแผนถัดไปรอชั่วโมงถัดไปสังเกตการดีๆแอดมองว่าแถวๆนี้ให้มันผ่านด่านนี้ให้ได้ก่อน ถ้าผ่านไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงว่าจะยังไงเนาะ ส่วนแนวรับก็ใน time frame ใหญ่ลองตีดูนะคะ ชิดเนื้อชิดไส้ไล่มาตั้งแต่ month week day ลงมาเรื่อยๆจนถึง time frame หนึ่งเดี๋ยวเราก็จะเห็นจุดเข้าเองนะคะ จุด breakout ประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง หกโมงเย็นก็มาเจอกันที่ไลฟ์สดนะคะใน YouTube กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งเอาไว้เลย เพราะว่าบางทีขึ้นไลฟ์มันอาจจะไม่ได้แจ้งเตือนของเรา บางคลิปมันอาจจะเป็นแบบบางไลฟ์อาจจะเป็น trick ที่แพงมากๆไอ้ก็อาจจะมีพิมพ์มาไว้บอกว่าอ่ะไลฟ์นี้ไลฟ์จบลบเลยนะอะไรเงี้ยก็ปล่อยของให้แต่ปกติไอ้ก็ปล่อยของอยู่แล้วอยู่ที่ว่าเราแกะได้หรือเปล่าแกะ checklist อะไรได้หรือเปล่า ส่วน Facebook อันนี้ก็สามารถไปกดติดตามได้ก็จะมีการลงหน้าเทรดให้ดูนะคะ จุดที่เข้าเทรดทุกคนก็จะได้ไปแกะว่าแอดเข้าเทรดยังไงนะไว้มาแชร์จุดเข้าตัวนี้ดีกว่าว่าแอดเข้ายังไงเดี๋ยวแชร์มุมมองแบ่งปันกันเนาะส่วนพี่ๆเพื่อนๆที่เรียนอยู่ในคอร์สเดี๋ยวแอดก็จะไป อธิบายเพิ่มเติมว่าหก checklist ของเราเข้าตรงนี้เพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ในกลุ่มปิดนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันหกโมงเย็นบ๊ายบายขอให้ทุกคนเทรดแล้วได้กำไรกันทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ